ครับ ลูกแม่น้ำตาลครับ ตาลกับโพโววีวีครับ กำลัง กินนมกับอ้วนเนาะครับตัวใหญ่ครับ เข้า2 อาทิตย์แล้วครับ นี่ครับ ทากินครับ ส่วนที่มุด อันนี้กินจนรับปลาครับ รับค่านมเลยครับ อันนี้อิ่มแล้วครับโอ้ มีสะดุ้งครับ ตัวใหญ่แห้งครับเพราะว่ากินเก่งครับ กลางคืนแม่แทบสิบ่ได้นอนเลยครับเพราะว่ากินชั่วโมงละเที่ยครับ อันนี้รับค่าเลยครับ เสียงกินครับ โอ้โห เอา โอ้โห เหลืออยู่ วางโตครับที่บ้านนี่อิ่มครับนั่นก็อิ่มแล้วครับ เพราะว่ากินมาโดนแล้วครับ ครับ ตื่นขึ้นกินต่อครับ ขยับบ่ได้ครับ จึ๊บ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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดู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  ครับขยับน้ำตาลก็ขยับเพื่อนครับ โอ้โห แม่ขยับบ่ได้โอ้ หาอย่างเอา ครับ ขั้นครับน้ำตาลขั้นครับ อันนี้หลงหม่องครับเอานี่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 ลูกนี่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 โอ้ โอ้ ครับ บ่ให้ใหญ่ไว้จังไดครับเพราะเบิ่งกินครับ บ่ได้มือนึงปีนหาแล้วครับเอา น้ำตาลต้องค่อยเคี่ยวออกครับ อันนี้ ครับ แม่ต้องค่อย กระตุ้นให้ลูก อึครับ เพราะว่า ท้องสิอืดครับถ้าบ่แม่บ่เฮ็ดจั่งซี้ครับ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้โห ส่วนที่กินก็ส่วนที่นอนเอาไปใส่ไปใส่ เบิ่งน้ำตาลครับ <laughs> กระตุกไว้เด้อครับ มันหูเมียโลดครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้โอ้ ครับ หน้าที่ของน้ำตาลครับ ถ้าเพิ่น อื้อออกมาครับ ก็สิมากินต่อครับ ถ้ายังนอนอยู่นี่แสดงว่าอิ่มครับอิ่ม พออิ่มแล้ว น้ำตาลก็ต้องค่อย เฮ็ดให้เพิ่น ฉี่ออกมาครับ หางตัวก็อึมาเลยครับ เบิ่งครับ โอ้โห หาแล้วครับ อันที่นอนนี่ครับปากยังคานมอยู่เลยครับ เบิ่งดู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 ตามเบิ่งดูเบิ่งดูครับเบิ่งครับเบิ่งครับ <laughs> ขยับบ่ได้ครับ ส่วนนายนี่ครับโอ้ กินเก่งกว่าหมู่ครับ ค่อนข้างสิอ้วนครับ แต่ว่าตามึนบ่สุดโตแล้วครับเพราะว่าเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งไกลๆครับตามึนแล้วโอ้ จึ๊บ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 ครับตามึนแล้วครับ เพราะว่าเข้า2 อาทิตย์แล้วครับ มึงเด้อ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  มึนตาเด้อ หลุดออกมาหานมเด้อครับครับโงเงกโงเงกเอา โอ้ ได้ทุกทายอีหลีครับ อันนี้หาบ่ได้พอครับ กำลังมุดหาอยู่ฮะเห็นบ่เห็นบ่ เต้าข้างหน้าก็สิบ่ค่อย น้ำนมบ่ค่อยไหลครับส่วนมากสิมาอยู่ข้างหลังครับส่วนที่ได้กินข้างหลังคือตัวอ้วนครับเราต้องค่อยสลับครับเพราะว่า เพิ่นบ่เห็นครับอ้าว อันนี้อิ่มครับ <laughs> อิ่ม พลิกกลับไปกลับมานอนเลย หาหม่องสินอนครับ ยังเป็นหาหม่องกินก็บ่ฮู้ครับ โอ้ยลูกเอา ครับดูดกันครับ ครับเบิ่งครับมื่นตาแล้วครับ กำลังสิไปเป็นแล้วครับเดี๋ยวนี้ เบิ่งดู พี่ไม่ลูกพี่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 โอ้พี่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  นั่นนั่นนั่น หาบ่พอครับ เบิ่ง ครับ นายนี่อิ่มแล้วครับ อันนี้ก็อิ่มครับกำลังติบืนหาหม่องนอนครับหม่องได้เย็นๆครับเพิ่นสิมาหม่องเย็นๆครับ เอาว่าเป็นอิ่มแล้วเข้ามาอีก อิ่มบ่เป็นครับ2 อาทิตย์ตัวใหญ่แห้งครับอ้าวนอนกินเลยครับ โอ้ มีผายลมพร้อมครับ มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่จึ๊บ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 โอ้มื่นตาแล้วมื่นตาแล้ว มื่นตาแล้วมื่นตาแล้ว โอ้ นี่ชมเรื่องเบิ่งครับ อันนี้อิ่มครับ ส่วนที่ว่าได้อิ่มครับ จากเวทอิ่มก็บ่อิ่มครับ ดุดหาอย่างเดียว เบิ่งครับเบิ่ง เจ็บเจ็บโอ้ ไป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 กระดึบกระดึบกระดึบอ่ะเอา ขี่ใส่ โอ้หานอนนะ สุดยอดสุดยอด หนึ่ง ส่วนที่ว่านี่อิ่มครับ เอาบืนไปบืนมาครับ ส่วนนายนั่นบ่สนหยังครับนอนอย่างเดียวครับ โอ้โหหายใจ เอ๊ะเอ๊ะยังลูกโอ้กวนกันกวนกัน เอาเอาโอ้มื่นตามื่นตา ไปแล้วครับ <laughs> อิ่มแล้วก็ไปครับ ไปไปที่ไปใส่วันนี้ ตาลครับ สิประมาณนี้ครับ ให้ลูกกินนมกับสินอนครับ ครับหดตูยูอยู่ครับ <laughs> อ้วนแห้งครับเพราะเพิ่นกินเก่งกว่าหมู่ครับ ไปใส่ครับโอ้โห2 อาทิตย์นี่เห็นเลยครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งลูกน้องน้ำตาลครับ14มื้อแล้วเขา2 อาทิตย์แล้วครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ